ดูดิพี่ขุนป้าเพชรเตรียมไว้ให้อ่ะวันนี้มีเพื่อนๆมาไหม เหมาะกับปาร์ตี้เด็กๆนะคะ เด็กน้อยเด็กน้อย <laughs> วันนี้มีเด็กๆมาสวนค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องขุนน้องเดียวน้องที อีกคนชื่ออะไรนะพี่ขุน น้องมาร์ค เดี๋ยวเตรียมไส้กรอกไว้ให้
เค้ก
น้องเค้ก นี่เหมาะกับเด็กๆจริงๆนะคะไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ
บอกจะไปอะไร
โอ้นักรบออกรบแล้วนี่โอ้อุปกรณ์เต็มหลังเลย
พี่พรไปทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปไหน
วันนี้ไม่ได้ไป
ไปสวนนู่น
อ๋อเหรอ
ไปรดน้ำ
วันนี้ไม่ได้ไป
นี่แหละคุณกำภูเวลามีที่ให้มันติดกันหน่อยจะได้ไม่ต้องไปไกล
อ๋อวันเว้นวันเอา
วันนี้รถที่นี่
โอเคเดี๋ยวตามไปดู
อ๋อ
เดี๋ยวเราตามไปอัปเดตสวนกับพี่พรเขาหน่อย
เอาจะไปยังไงพี่พร จะเดินเหรอ ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกขับรถออกมาได้เลย
ต้องเอารถใหญ่ไปใช่ไหม
เขามีอุปกรณ์ไง
เป็นอะไรอะคะ
พวกสายยางพวกอะไรปั๊มน้ำเพราะว่าตอนนี้ที่นู่นมันยังไม่มีอาคารเก็บของ
อ๋อ ตื่นกันแล้ว
อันนี้พ
ดู พลังหนุ่ม
ลังหนุ่ม ต้องกิน
ไส้กรอก
ไส้กรอกเยอะๆอร่อยไหมลูกวันนี้เขาไม่ได้กินเฉพาะไส้กรอกนะเขากินแหนมด้วย
พี่มาร์คไม่ได้เจอกัน1 สัปดาห์
พี่ม้าเขากินแหนมด้วย
พี่ทีแล้วก็พี่ขุนนะคะ
แหนมลูก แหนมไส้กรอก
แล้วก็พี่ลิน อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะวัยรุ่น
เดี๋ยววันนี้ตั้งทีมฟุตบอลได้มั้งเนี่ย นะ เนี่ย ได้แล้วเนี่ยตั้งทีมฟุตบอลเนี่ยพี่ตุ๊กด้วย
ครั้งละ3
พี่พรด้วย
ครั้งถ้างั้นครั้งละ4
ไปทำสวนก่อนไหม
เออ
ลุงพรไปรดน้ำผักอยู่เนี่ยไปทำสวนก่อน
โอ้พี่ที
เดี๋ยวจะพาลงลื้อบัวไหม
อ๋อ
<laughs> ไม่ไหวแล้วนะคุณ
บัวไม่เอาแล้ว
ขึ้นเต็มเลย
แน่นปึ๊กเลย
แน่นปึ๊กเลย
หรือแป๊บเดียวเต็มหรือไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
กินไส้กรอกกับน้ำพริกกากหมูน้องทีเป็นคนภาคกลางนะ เขาชอบน้ำพริกกากหมูนะคะ ป้าเพชรก็ทำเยอะมากนะพี่ขุนต้องกินนะ <laughs> เดี๋ยวป้าเพชรเสียใจ ทำไม่ให้ทำไม่รอเลย อันนี้เนื้อหรือหมู
หมวก
หมู นี่เด็กๆเขากินกับข้าวได้เลยนะเนี่ยไส้กรอก เนี่ยค่ะไส้กรอกแม่ทองนาค เอากินกับข้าวกันทุกคนเลยจริงๆเขาให้กินเล่นนะพี่มาร์ค ตอนนี้ท้ายสวนก็ลงตะไคร้เต็มพื้นที่แล้วนะคะ อันนี้ผักชีลาวผักชีจีนยังไม่ขึ้นเลย2 อาทิตย์ละ
เป็นไอ้นี่ใหม่หรือเปล่าพี่พร
เมล็ดใหม่ไหม
ซื้อมาใหม่ๆนะ
อ๋อ
เหรอ
เป็นที่ดินเหรอไม่น่าจะใช่เป็นเพ่อดินนะ
อุ้ยดินนาน
อ่ะพี่เจ้าดู
ดินเขานานแล้ว
อ่านให้แกฟังหน่อยว่ามีอะไรจะได้วางแผนว่าจะตรงไหนดี
มีอะไรมั่ง
อย่างเยอะ
อ่ะอ่านเบิ้ง
ฟักทองญี่ปุ่น โอ้โหฟักทองไทยให้มันได้กินก่อนไหม
มันเหมือนกันนะเป็นนึ่งอร่อยว่างั้น
ฟักทองญี่ปุ่นถั่วฝักยาว
นี่ไงฟักทองเราขึ้นเลยเนี่ยไง
ไหน
นี่
ฟักทองไทยใช่ไหม
ใช่
เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ถั่วฝักยาวที่เรามีนะ แล้วก็มี ต้นมะรุมต้นเตี้ย
มะรุมต้นเตี้ย
อันนี้ปลูกเป็นผัก
อันนี้ก็มะรุมใช่ไหม
ครับอันนี้ก็มาลุม
อ่ะ ไหนใครบอกว่ามารุมมาตุ้ม
โอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกปลูกไปเถอะขอให้มันได้กิน
ก็
เขาเชื่อมะรุม
เขาถือว่าเป็นมารุมมาตุ้มงงมาก
จะไปถือมันมันหนัก ไปถือทำไมมันหนัก พยายามวางทุกอย่างมันจะได้เบา
เฮ้ยเราก็ชอบกินยอดมะรุมคือมะรุมเตี้ยเนี่ยมันจะไม่สูงค่ะไม่พอแล้วเขาบอกว่าเด็ดยอดมันไปลวกผักได้
ปลูกได้ปลูกนู่น
อันนี้มีอะไรอีกคะ
เอ้าทำไมมันน้อยจังอ๋ออยู่ในนี้อีกเยอะเลย อันนี้
อ้าวเด็กๆไปรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวลุงพรจะไปทำแปลง
เมล็ด ไปแล้ว
ส่วนหนึ่งแบ่งไปรดน้ำต้นไม้ลูกไป
ฮะ โน่นไปช่วยลุงพรนั่นเดี๋ยวลุงพร
แบ่งมาทำแปลงช่วยลุงพรด้วย1 คน
ทำแปล
ทำแปลงผัก
อีกคนหนึ่งมาฉีดสเปรย์เนี่ย
แยกกันเลย
ผมฉีดเองครับผมอยากฉีด
อ่ะ มาร์คไปรดน้ำ
อย่ามาแย่งฉัน
เออ
โอ้ยสเปดี้ไม่
อย่าให้มันเข้าจมูกนะ
ไปทีนี้ขุนไปทำแปลงกับลุงพร
ดู
ผมช่าง
อยู่เหนือลมดูลมด้วยดูลม
เป็นช่างเก่าใช่ไหม
นะครับ
ระวังเข้าจมูกนะ ฉีดเป็นอยู่นะ อ่ะไปวางแผนไป ดูซิว่าลุงพรจะปลูกตรงไหนบ้าง
ตกลงรู้ยังว่ามีอะไรบ้าง มีพริก
มีถั่วฝักยาวมีพริกมีมะเขือเทศกินเม็ด
นี่พริก มีพริกอย่างสวยพี่พร
มีพริกจากใต้อะค่ะ
พริกแบบเนี้ยพี่พร มีพริกแบบเนี้ย อันนั้นเม็ดเลยน่ะ
ข้าวโพดสวิต
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็หมักไว้น้ำ2
อ๋อ
คืนแล้วก็มา
ข้าวโพดสวิสบาซัน
เรามีมะเขือม่วง มะเขือยาวนะ
พี่พรชอบไม่ใช่เหรอมะเขือถั่วฝักยาว
นี่ก็ ทำ
นี่อ่ะเยอะแยะ
เผาจิ้มน้ำพริกอร่อย
ใช่
เยอะแยะอ่ะ
พี่พรจะทยอยปลูกก็ได้
เอาตรงไหนก่อนดี
นู่นแหละทางนู้นแหละ
ใกล้ใกล้ใกล้ครัวเนาะมา
ไปช่วย เดี๋ยวจะมาตรวจงานในช่างอีกทีนะ เอาให้
เอาให้เนี้ยบกิ๊บเลยนะ
เรียบ พี่พร
สวย
ตัดไม้
คุณไปแต่ไหน
ตอนนี้กำลังเลือกจุดที่จะปลูกผักล้มลุก
อันนี้พี่พรปลูกอะไรในหลุมเนี่ย
ผักสวนครัวนะคะ
ปลูกข้าวโพดไง
อ๋อ
หมักเอาดินฉีดน้ำ มันร่วนก่อน
โอ้ต้นมันเป็นไงล่ะต้นมัน
มันงามดีนะ
งอกแล้วงามแล้ว
อะไรไม่งามก็แล้วแต่แต่มันสำปะหลังงามมากครับพี่น้อง
<laughs> จะได้กินนะมกรานะมกรา
เพราะว่า มันสำปะหลังเนี่ยมันเหมาะสำหรับพื้นที่แห้งแล้งอยู่แล้ว
มกราคมเราจะดึงกันนะฮะถอนค่ะ
นี่
ต้องไม่ลืมนะไม่งั้นจะเป็นหินเป็นไม้ไปอีกแหละ
มันหัวใหญ่มากนะพันธุ์ดีมากนะเนี่ย มันนี่ผมสั่งมาจากนู่นเลยนะนครราชสีมา
คือเลี่ยมตะลิงเถอะเนาะพ่อใหญ่พร
ได้หมดทุกที่
สิยางแล้วไปเก็บได้บ่
ดินมัน <laughs> ดิน
ไม่ได้ใครมาทำสะพานน้อยเอาไว้นั่นน่ะ
อ๋อเลือกดิน
ตะลิง
ที่สำลินแน่นอน
โอ้ขึ้นลงไปตักน้ำไง ก็ดีนะ เอาเครื่องมาสูบน้ำ
เครื่อง โอ้โหแล้วหญ้าตรงนี้มันจะหมหรือเปล่า
ดินดีอยู่บ่
ดินมันไม่แน่น
ใช้พื้นที่ชนิดที่แบบว่าคุ้มค่ามาก ข้างบนนี่เป็นตะไคร้ไปหมดแล้วนะคะเป็นแถวตะไคร้ 3-4 แถวเลยนะ นี่ถ้ามันโตมันงอกนะ จะงาม
โอ้ยถ้าฝนตกทุกวันนะพี่พรนะ ป่านนี้เขียวปัดไปแล้วนะ
คุณกำภูจะหยอดเองนะคะเพราะว่ามันงอก 100% คือเมล็ดพันธุ์มันดี
มัน คือมันไม่ได้เกี่ยวกับคนหยอดมันอยู่ที่เมล็ดพันธุ์นะ
ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์เขาคัดมานี่ถุงละ35 บาทคุณได้ไอ้ เอ้ยถุง 15 บาทมันเป็น35
เอา ก็เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนค่อยบอกว่าดี
หลุมละสอง
หลุมละ2 บ่
โอ้โห
ฮะ
ประมาณ10 เมตรจริงนะครับพี่น้อง
ใช่เขาคัดไง มันก็ได้10 ต้นนะแต่พี่จะทำ6เด้อ อันนี้มะเขือม่วงใช่ไหม
หลุมละ2 เมตรนะ ป๊าบ2 เมตร ใช่เหรอ อยู่ในคู่ถังนะ จะปลูกตรงไหน
นี่ไง
ก็ดีสวยๆ ไปเอาเมล็ดมาจากไหน
ก็เห็นวางอยู่ ใต้ถุนบ้าน
โอ้ยตายมันไม่ใช่นานแล้วเหรอ
เดียวปลูกต้น
มาดูที่นี่ผลงานตัวเองเนี่ย
เอาเลยเหรอ เฮ้ยพี่พรถ้าเกิดเอา พวก ผักมาโรยตามหลุมนี่น่าจะขึ้นเนาะ
โรยอะไร
ผักอะ
ผักอะไร
สารพัดผักอะโรยตามหลุมตะไคร้เนี่ย
ไม่มันจะ
แล้วพี่พรปลูก เอาเดียวไปรดต้นไม้ไป งานถนัดของเดียว
นี่เมล็ดอะไรนะข้าวโพดอะไรนะ
โพด สวิก
อันนี้ข้าวโพดสวิตนะฮะข้าวโพดสวิต
นี่บ้านเราถ้าแตกระแหงอย่างนี้เห็ดถอนนะเนี่ย มันไม่แตก
ตื่นเต้นเรื่องอะไรปะ
ลดให้หมดเลยนะนู่นยาวไปนู่นเลยนะ
นี่เราปลูกตัวไหนมาฮะ
อ้าวจำไม่ได้แล้ว
จะหลุมไหน
มันขึ้นมาก็รู้เองอ่ะ ดูมันเดินตามแบบว่าต้อยต้อยต้อยดู
มันเป็นยังไงมาถามหน่อย
ไปสัมภาษณ์หน่อยปะว่ามันยังไง
เรื่องราวมันเป็นยังไงความรู้สึก นะ มานี่มา
มันยังไงมันกลัวหลงหรือว่ายังไง
เนี่ยเอาแยกไปเป็นลูกลิง
ฮะมันเป็นยังไงฮะ
เพราะว่าอะไรคือรักแม่ หนึ่งรักแม่รู้ว่าเดี๋ยวรักแม่มากสองมันเหงา
มันยังไง
มันขาดความมั่นใจ ถ้าเดินห่างแม่ใช่ไหม สามก็คือกลัวแม่เป็นอันตราย
อืม
กลัวแม่ล้ม
อืม
เคยแล้วแม่เคยล้มไหม
อ๋อเหรอ
เคย
เคยเหรอ
อืม
แม่ล้มสี่คือ มันติดแม่
อืม
ติดแม่ใช่ไหมดูตัวแข็งมาก <laughs> ติดแม่เหรอฮะ แต่ระหว่างติดแม่กับติดพี่ปายติดใครมากกว่ากัน
ทั้งสามคนใช่พี่ปายแม่
ทั้งสามคนเลยเหรอ พี่ปายพี่ป้ายแม่
ไม่ เวลาพี่ปายมามันก็ทิ้งแม่มันแล้วมันก็ไปหาพี่ปาย
อ๋อ แล้วที่โรงเรียนมี
ไม่ใช
ใช่ป่ะ
่
เพื่อนไหมลูกที่โรงเรียนมีเพื่อนไหม
มีอยู่
มีผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งสอง
ทั้งสองเพศเลยแต่ว่าก็ติดเพื่อนด้วย ไม่ติด เพื่อน แต่ติดแม่
อืม อืม
อุ้ยแม่ไปนู่นแล้วอะทำไงอะ แม่ไปนู่นแล้ว
จะไปเอาน้ำ
<laughs> ระวังจอบคมระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวหลงหลงหลง เฮ้ยทางนั้นไม่ใช่หลง
ล้างเลยเหรอ
ล้างเลยครับ
<laughs> ใครนะเคยพูดไว้ว่าพวกขี้เกียจถูบ้านคือคนที่ชอบเอาน้ำล้างพื้น อันนี้ทำเองเลย
ก็ล้างหน่อยนานๆล้างหน่อย
หงเลยจ้า
ล้างนิดนึง ล้างแล้วก็หญ้าจะได้ความชุ่มชื้นแล้วก็หญ้าจะได้ขึ้นด้วยเนี่ย บ้านเราดูสิธรรมชาติไหมแมงกีซอนก็มาเห็นไหม
ระวังไฟดูดเด้อบาน
น่ะแมงกีซอนแมงกีหล่อเห็นไหม
ย่านไฟดูดนะ
มีทุกอย่าง
สายไฟเปียกน้ำ
โอ้ยมันบดูดง่ายเป็นนั่นดอก เดี๋ยวพี่ลินเขาจะไป กั้นน้ำไว้ ให้น้ำมันเข้าให้มันเข้าอย่างเดียวไม่ให้มันออก
ทำได้ด้วย
ก็ทำได้ครับต้องคอยดู ต้องเอาท่อมา
มันนั้นมันท่วมขั้นนี้เลย
อันนี้ไหลออกแล้ว ไหวไหม
อ้าว
เพราะน้ำมาแล้วมันท่วมขั้นนี้เลย
เพราะมันจะไหลออกเยอะเลยนะน่ะพี่ลิน ลงนี่ จริงๆต้องเอากระสอบใส่ปึ้งเลย
หายดีแล้วก็ชอบมาก
อ้าว รู้แล้วว่าคนเปิดเป็นใคร
โอ้
<laughs>
ไม่ตอนนั้นไม่มีน้ำไง
มาเปิดใส่รอบนี่เอง
ไม่ต้องเอามีดมาถางนะเนี่ย ช่วยกันถางได้นะเนี่ยไปเนี่ย
แต่แกไม่ทำอะไรนะ
เป็นไง ชั้นรองเท้าของคุณตาแสวง
เลี่ยมแล้วเลี่ยมแล้ว
<laughs>
โดยช่าง อาชีวะ
มันไม่เห็นไม้กระดานในนั้นอยู่นะ
หาไม้กระดาน
เนี่ยจะเอาไม้กระดานวางมีไหม
ไม่ผมไหวตรงนู้นจะไปดู
ถ้าได้ไม้กระดานวาง3 ชั้นเนี่ย
มันเป็นไม้ ไม่ใช่ไม้นั้นนะไม้ตีฟ้า ไม้ตีฟ้าที่เราตีฟ้า
มานี่มาลูก
ไปลองเอาอาหารเม็ดมาให้เขากินดูนะคะ
มอม มอมจ๋า
เผื่อจะฟื้นตัวเร็ว
พี่จ๋า
อ่ะพี่โจ้พอก่อนวางวางวางไว้ พอแล้ว ลองก่อน เอ้ยกินนะ
เอาละครับพี่มอมจะชอบละครับ
มันรสเนื้อนะ
เฮ้ยสงสัยจะชอบว่ะ
ชอบเดี๋ยวไปเอากระสอบใหญ่ให้
เอาลูกอ่ะ กินเยอะๆนะ หมับเขาให้อย่าง
<laughs>
แล้วมันจะอิ่มเหรอกินแค่เนี้ย
ไม่รู้เราไม่รู้ปริมาณ
เอามันมีโปรตีนของมันเนาะ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่ามันอาหารมันครบนะใช่ไหม
ครับ
เราให้เฉพาะข้าวนะ
แต่แล้วเนี่ยเราจะให้กัน
เท่าไหร่ใช่ไหม
มากน้อยแค่ไหน
พี่ดูอ่านดูข้างซองมีไหม ปริมาณของน้ำหนักตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณ2 กรัมใหญ่ๆ
2 กรัมใหญ่ๆใช่ไหม
กินน้อยขนาดนั้นเนอะ เออเขากินไม่เยอะนะ
แต่ว่าสารอาหารมันเยอะไง
แล้วเขาก็จะไม่โทรมไง ไอ้มอม ไอ้มอมไปแล้วไอ้มอม สบายใจ อิ่มอร่อย ฮะ ได้กินอาหารเม็ดมื้อแรกเป็นไงคะ คุณหมีคะ มีความสุขกินอาหารเม็ดครั้งแรก แต่สภาพสะบักสะบอมมากอู้มีแต่รอยฟัน ไปทำอะไรกับใครมาโอ้ยไปให้เขากัด ค่ำคืนนี้
ขออาศัยนอน
รับ
สักคื
สักคืนโอ้ยเดี่ยง
น พอพรุ่งนี้ตื่น
น้ำหนักเยอะไปเปล่าเดี่ยงเลยอะ
โอ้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 
<laughs> ใช่ไหมเป็นอะไร
เหงื่อแบบว่า วิ่งออกกำลังกายวิ่งเล่นบอลกันเมื่อเย็น
ดีไหม
ดีจัง
วันนี้เราได้อะไรกินเนาะแม่ครัวเขาทำกันปุ้งปังปุ้งปัง
แม่ครัวทำเจียนปลา อาหารฮ่องเต้นะเนี่ย
เจียนเลยเหรอ
ปลาเจียนเนี่ย
ปลานึ่งขิง
คือ
ปลาเจียนเนี่ยนะเป็นอาหารฮ่องเต้
ต้มจีด
คำว่าเจียนคือ
ปลาเจียนเขาเรียกปลาเจียน
เจียนปลาหรือปลาเจียน
เพชรเขาเรียกอะไรเพชรเรียกอะไร
แล้วปลาเขียน
ปลาเจียนก็คือ
ปลาเจียนใช่ไหม
ทำยังไงคะ
นึ่ง
เอาปลามานึ่ง
นึ่ง ใส่ขิง
นึ่งใส่ขิง
หมูสามชั้นป่นหน้าหน่อย
อ๋อเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อปลา
พริกขึ้นช่าย
อ๋อเคยกินที่โต๊ะจีนอาหารจีน
ปลาเจียนเนี่ยเป็นอาหารฮ่องเต้
ยังไงคะ
คือผมเคยดูหนังฮ่องเต้พระองค์หนึ่งของจีนนะฮะ
อ่ะตั้งใจฟังนะจ๊ะหลานๆ
ตอนนี้ ฮ่องเต้พระองค์เนี้ยเขาจะชอบกินอาหารเลิศรสทั่วทั้งแผ่นดิน
<laughs> อืม
ก็ปรากฏว่าติดใจรสชาติของปลาเจียนมาก
อืม
ก็ คัดสรรหา
เดี๋ยวไปเอาขนมจีนมาให้ปลา
เชฟหรือว่าพ่อครัวฝีมือดีกุ๊กฝีมือดีทั่วทั้งแผ่นดินเนี่ยมาทำ
อืม แผ่นดินจีนนะ
ปรากฏว่ามันก็มีเรื่องราวที่ มีความต้องการชิงราชบัลลังก์กัน
อืม
ฮะ
ก็เลยมีคนมาจ้าง
เดี๋ยวให้เด็ก
อืม
พ่อครัวคนเนี้ย
อืม
นะไป ซึ่งเป็นนักฆ่า
ให้ไปเป็นกุ๊ก
แล้วก็จริงๆเขาก็เป็น จริงๆเขาก็เป็นกุ๊กด้วย แต่ก็เป็นนักฆ่าด้วย
อืม นักฆ่าก็คือพระเอกใช่ไหม
ใช่ ก็ นั่นแหละเข้าไปทำ
กินข้าวเลยเหรอ
ทำปลาเจียน
ปลาเจียนให้ฮ่องเต้
เอาคือว่ากินน้ำเลยนะ
แล้วทำอร่อยไหม ฮ่องเต้โปรดไหม
ก็อร่อยมากฮ่องเต้โปรดปรานมาก
ปลาเจียนเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยนะคะแบบนี้เลยนะหน้าตาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ปลาเจียนฮะ ใช่อย่างนี้เลย
อ่า แล้วไงต่อ นะ
เข้ามีนิดเดียว
มีก้างด้วย
ฮะ มีก้าง
เข้ามีนิดเดียว
ข้าวมีนิดเดียว
<laughs> อืม
เอา
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
เรา
<laughs> ข้าวมีนิดเดียว <laughs> ลุงพรแบบว่าไม่กล้ากินเลย
ไม่ได้เปิดหม้อข้าวไงไอ้สามตัวนั้นกินแล้วมันไม่เปิดเหรอ
ตอนเย็นไม่ มีใครกินนะ
ไอ้สามตัวนั้นน่ะเด็
มันกินกันหมดแล้วมั้ง
ก็ให้มันหุง ก็หุงไว้ก็ได้
หุงแป๊บเดียว 15 นาทีถามมันก่อนว่ามันจะกิน
รอถามมัน
เพราะว่ามันไม่มีใครกินนะพรุ่งนี้เช้าก็หุง
เพราะว่า เนื่องจากว่าหมีมอมก็ไม่กินแล้วนะ
ต้องถามอีกคนหนึ่งก็คือท่านประธานแหวง
พี่สำลิน
ประธานหาถ้วยแล้ว
ประธาน จะทานข้าวหรือทานปลาเจียนเฉยๆฮะจะทานข้าวหรือทานปลาเจียน
เอาข่าวบอ พ่อเขามากินข้าวเย็นนะ อุ้ย
ไอ้
อุ้ย อุ้ยเดินไปหม้อข้าวอ่ะ
ไปเอาปลามาตัวเดียวไปเอามา
ไปอยู่เลย
เดี๋ยวขอตักให้สองจานมา
มีข้าวไหมพ่อ มีอยู่บอ ตักข้าวมาแล้วค่ะคุณตาแหวงน่าจะได้อยู่นะ
ฮ่องเต้ก็ถูกลอบปลงพระชนครับเพราะว่า
ปลาเจียน
ประเจียนนี่แหละครับ
อยากกินปลาเจียน
ครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นก็
ด้วยเมนูปลาเจียนก็เลยเป็นที่รู้จักของพี่กำภู
แล้วแต่นะ
โอ้โห
ใช่ไม่งั้นผมไม่รู้จักนะเขาพูดถึงประเจียนผมงงอ๋อนึกถึงหนังเรื่องนี้